หัวใจของการทำบัญชีที่ดีคือต้องมีความถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราทำบัญชีไม่ถูกต้อง เราอาจจะมีความเสี่ยงที่ทำอะไรผิดกฎหมาย ในยุคนี้การทำบัญชีให้ถูกต้องไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยากอะไร เพราะว่าในระบบคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ จะช่วยในการบันทึกรหัสบัญชีให้เป็นไปตามมาตรฐานบัญชี หรือแม้กระทั่งภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีหักหน้าที่จ่าย ก็สามารถตั้งเงื่อนไขให้มีการตรวจเช็ค เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นระบบบัญชีที่ดีจะช่วยควบคุมขั้นตอนเหล่านี้ให้เป็นอัตโนมัติ ลดความผิดพลาดจากการบันทึก และยังเก็บหลักฐานเป็นระบบเพื่อป้องกันปัญหาในการตรวจสอบภายหลัง เพราะเราคงทราบดีว่าการทำธุรกิจจะต้องถูกตรวจสอบ อย่างน้อยก็จากกรมสรรพากร ดังนั้นคำว่าถูกต้องไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่คือเกราะป้องกันธุรกิจ ให้เรามั่นใจได้ว่าเรายืนอยู่บนกฎหมายอย่างแข็งแรง และปราศจากความเสี่ยง